รายงานสรุปผลการดำเนินการกิจกรรมการพัฒนาสมรรถนะของนักศึกษา จัดทำโดยนางสาวสุดารัตน์ใจกล้า รหัส หกศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าหก กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ก็คือกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ความรู้ที่ได้นะคะ ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับวันเข้าพรรษานะคะ เป็นการทำบุญของพุทธศาสนิกชนนะคะ ได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศลเป็นการพิเศษนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะ ก็คือกิจกรรมโพสต์รูปพระราชกรณียกิจรัชกาลที่สิบนะคะ ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ได้ทราบถึงพระราชกรณียกิจท่านมีพระปรีชาสามารถในด้านการกีฬาด้วยนะคะ ซึ่งท่านทรงเป็นประธานในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กิจกรรมที่สามนะคะ ก็คือกิจกรรมโพสต์รูปพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในด้าน ต่างๆนะคะ ซึ่งด้านที่ยกตัวอย่างมานะคะ ก็คือการส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยการจัดตั้งโครงการป่ารักน้ำค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ ก็คือกิจกรรมไหว้ครูสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ได้เข้าร่วมกิจกรรมไหว้ครูในครั้งนี้นะคะ ได้เข้าร่วมกับเพื่อนๆและน้องๆนะคะ ได้ร่วมถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะคะ และได้นำพานไหว้ครูนะคะ ไปไหว้ครูที่ปรึกษาค่ะ กิจกรรมที่ห้านะคะ ก็คือกิจกรรมวันคล้ายสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตร ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ หน้าที่กิจกรรมนะคะ ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลงพระราชาในนิทานนะคะ บนเวทีค่ะ และได้ถือพานพุ่มเงินนะคะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ กิจกรรมที่หก ก็คือกิจกรรมโพสต์รูปพระราชกรณียกิจรัชกาลที่เก้า ได้ทราบถึงพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่เก้าในด้านการแพทย์ค่ะ ว่าท่านมีโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานนะคะ เพื่อตรวจรักษาราษฎรในถิ่นทุรกันดาร พร้อมทั้งให้มีการจัดอบรมเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ให้ความรู้ด้านสุขภาพค่ะ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ